จ๊ะ อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้เห็นน้องก็พอแล้วพี่
นะคะ
ค่อยๆทยอยให้กันมา
ไปกดไลค์เพจชิงช้าสวรรค์สะกดภาษาไทยได้เลยนะคะ ชิงช้าสวรรค์รับรองว่าจะได้เห็นรูปภาพบรรยากาศ แล้วก็รูปท่านอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
ครับ ต้องใช้คำว่าเป็นพรสวรรค์นะของน้องไรอัน
ใช่ค่ะ
ตั้งใจที่จะไปปลดหนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่
ถูกต้อง
แรกเริ่มเดิมทีคือมีเป้าหมายเพียงแค่นั้นจริงๆ
ใช่ค่ะ
อยากให้คุณพ่อคุณแม่หมดหนี้แล้วก็สุขสบาย
ถูกต้อง
ไม่อยากเป็นหนี้ไม่อยากเป็นสินแต่ภาพในวันนั้นในความกตัญญูครับทำให้เด็กคนนี้ เจริญรุ่งเรืองมาถึงได้ทุก่วันนี้จริงๆ
ใช ใช่ค่ะ แล้วมีแต่
และยังมีอีกหลายคนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยผมก็จะไปอยู่เหมือนกัน
นี่เราต้องไปแล้วล่ะ
ครับผม
แต่เราน่าจะอยู่นานหน่อยนะคะ เพราะเรามูลค่าเยอะ
ครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นหนี้เงินชัยโยนั่นแหละผมไปเลย
<laughs> เดี๋ยวต้องไปทำเรื่อง
เอาใกล้ๆตัวเลยเนี่ย
ไปทำเรื่องก่อนนะ ทำเรื่องที่พี่ๆก่อนนะ
แล้ว ลืมไปนี่วันนี้จังหวัดสุดท้ายลุงเงี้ยเอารถมาใส่ซะก็ดีแล้ว
<laughs>
เอารถมาไว้นี่ซะก็ดีแล้ว
เนาะเอารถมาไว้ฝากทะเบียนไว้ที่เงินชัยโย2 เดือนแรกไม่ต้องผ่อนด้วยนะที่นี่นะคะ
นี่ แหมผมลืมตรงนี้ไปดิมันไม่ต้องผ่อน2 เดือนเนี่ย
<laughs> ใช่ถ้าทำเรื่องในงานนะ โอ้ลุงนี้เราเอาทะเบียนเรามานะพี่นะ
แล้วมีประกันคุ้มครองวงเงินนี่โอ้โหนี่ยิ่งแล้วเล่
ใช
ยพี่รอได้ป่ะเดี๋ยวผมให้คนขับรถมาส่งที่นี่ ได้นะพี่นะโอเค
<laughs>
แลกกันนะพี่
แลกกัน <laughs>
แลกกัน